อยากเลือกหนังสือสักเล่มแต่ไม่มีเวลาอ่านบทตัวอย่างงั้นพรีวิวเล่มโปรดผ่านหูก่อนเลือกเป็นคู่การเดินทางกับ Peace Preview กันค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peace Preview มาเลือกเล่มโปรดผ่านหูเป็นเพื่อนคู่การเดินทางกันค่ะ มาระทึกใจกับบทตัวอย่างของฉางอัน12ชั่วยาม เขียนโดย Ma Bo Yong แปลโดยซินโปหยงชุน EP ที่2หอสังเกตการเป็นศาลาสูงทำด้วยไม้ทาสีดำสูงเกิน8จังตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางตลาดตะวันตก อยู่บนนั้นสามารถมองลงมาเห็นความเคลื่อนไหวทั้งตลาด บนหอมีพลเฝ้าระวังประจำการ คนเหล่านี้ล้วนผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด สายตาคมกริบ ความเคลื่อนไหวใดๆในเมืองล้วนไม่อาจหลุดลอดสายตาพวกมัน นับแต่ชุยลิ่วหลางและเฉาพั่วเหยียนเข้ามาในเมือง ก็ถูกหอสังเกตการจับตามองตลอดเวลา เมื่อเห็นสัญญาณมือของชุยลิ่วหลาง พลเฝ้าระวังผู้หนึ่งเหยียดกายตรงหยิบธงสีดำล้วนหนึ่งผืนขึ้นมา โบกไปทางทิศตะวันออก3ครั้ง ก่อนจะทำซ้ำอีก3เที่ยว ชั่วเวลาดีดนิ้ว2ครั้งผ่านไป หอสังเกตการด้านตะวันออกห่างออกไป309อีกหอหนึ่ง ก็โบกธงดำเช่นเดียวกัน ต่อจากนั้นหอสังเกตการด้านทิศตะวันออกถัดไปอีก ตอบรับอย่างรวดเร็ว หอหนึ่งรับและส่งเช่นนี้ต่อเนื่อง ชั่วเวลาดีดนิ้วหลายสิบครั้ง ข่าวสารธงดำข้ามถนนใหญ่ไปหนึ่งสาย จากตลาดตะวันตกส่งไปถึงกวงเต๋อฟางที่อยู่ทางตะวันออก มุมตะวันออกเฉียงเหนือของกวงเต๋อฟางเป็นที่ทำการของศาลว่าการจิงเจ้า ด้านข้างเป็นวัดฉือเประหว่างสถานที่ทั้งสองมีสวนข้างที่ไม่สะดุดตาแห่งหนึ่ง ที่นี่เคยเป็นบ้านเดิมของซุนซือเหมียว ในวงเล็บ ซุนซือเหมียวคศ541ถึง682หมอเทวดาผู้มีชื่อเสียงสมัยสุยและถังได้รับขนานนามว่าราชันโอสถ ทว่าบัดนี้ไม่เหลือร่องรอยของราชันโอสถแล้ว ที่มาแทนคือหอสังเกตการใหญ่สีดำน่าเกรงขาม ตั้งตระหง่านอยู่ในลาน สูงใหญ่กว่าหอสังเกตการอื่นค่อนข้างมาก ผลเฝ้าระวังบนหอเห็นธงดำโบกอยู่แต่ไกลจึงจดบันทึกสีธงกับจำนวนครั้งที่โบกลงบนแถบไม้อันหนึ่ง โยนลงพื้นอย่างรวดเร็ว ด้านล่างหอพลส่งสารร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งรับแถบไม้เอาไว้ รีบวิ่งไปส่งที่นอกตำหนักอันโอ่อ่าสว่างไสวซึ่งห่างออกไป39ด้านหน้าของตำหนักใหญ่แขวนป้ายไม้ไว้ค่อนข้างสูง มีอักษรตัวบรรจงแบบข่ายซูสีทอง3ตัว คำว่า จิ้งอันซือในวงเล็บ กองพิทักษ์นครา บนพื้นไม้สีดำและอักษรเส้นหนาหนักแน่นถึงกับเป็นลายมือของเหยียนเจิงซิง เมื่อเข้าในตำหนัก สิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกคือโต๊ะทรายผังเมืองฉางอันขนาดมหึมา ดินเหนียวแดงปั้นจำลองเป็นกำแพงเมือง ขี้ผึ้งตัวต่อปั้นเป็นกำแพงฟางทั้ง108ฟาง เป็นถนนใหญ่25สายเรียงรายเป็นระเบียบคล้ายกระดานหมาก กระทั่งตรอกโค้งในฟางกับคลองลำเลียงและล่องน้ำล้วนแสดงอย่างละเอียด แน่นอนว่าเขตวังมีแต่ความว่างเปล่า หัวมุมด้านข้างตำหนัก ยังมีนาฬิกาน้ำรูปมังกรขนาด4ชั้น1ชิ้น จังหวะเดียวกับนาฬิกาน้ำที่หน้าประตูซุ่นเทียน ยามก้มมองโต๊ะทรายนี้ นาฬิกาน้ำเสริมช่วย ดังก้มมองฉางอันจากบนเมฆขาวเห็นสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ด้านข้างโต๊ะทรายคุณนางสองคนกำลังจ้องมองอย่างพินิจพิจารณา ผู้อาวุโสผมเผ้าหนวดเคราขาวสวมชุดยาวสีม่วงคอกลมแขนเสื้อกว้าง เอวแขวนป้ายแถบประทอง คนที่อ่อนวัยกว่าใบหน้ากลมแต่เล็ก แววเดียงสาแบบเด็กยังไม่หมดไป ทว่าวางคิ้วกลับมีรอยเส้นจางๆ3เส้น เห็นชัดเจนว่าเพราะใช้สมองขบคิดมากเกินไป มันสวมชุดยาวสีเขียวแขนเสื้อเล็ก แขวนป้ายแถบปรางเงินที่เอว มือถือแส้ปัดของสำนักพรต ในวงเล็บ ชุดขุนนางในสมัยราชวงศ์ถังมีการแบ่งแยกสีและเครื่องประดับยศตามลำดับขั้น ขุนนางขั้น3ขึ้นไปสวมชุดยาวสีม่วงและห้อยแขวนป้ายแถบประทองไว้ที่เข็มขัด ขณะที่ขุนนางชั้น4และ5สวมชุดสีแดงเข้มแขวนป้ายแถบปรางเงิน พลส่งสารมาถึงเบื้องหน้าขุนนางทั้งสองถือแถบไม้รายงานฉะฉานเสียงก้องกังวานได้ยินทั่วทั้งโถง
สุนัขป่าเข้าตลาดตะวันตกผ่านสี่แยกแล้ว
พวกขุนนางสีหน้าเรียบเฉย หญิงรับใช้ใบหน้างดงามที่ด้านข้างเดินหน้าหนึ่งก้าว หยิบเคียวไม้ที่ใช้เล่นตีคลีอันหนึ่งขึ้นมา ผลักตุ๊กตาดินเผาสีดำตัวหนึ่งบนโต๊ะทรายจากถนนใหญ่นอกตลาดตะวันตกไปในตลาด สอดคล้องกับตำแหน่งของซุนลิ่วหลางและเฉาพั่วเหยียน ในห้องโถงเงียบและกดดันอยู่ชั่วครู่ ชายหนุ่มเอ่ยปากยังถามขึ้นก่อน ผู้ตรวจการเฮ่อ หลังจากถามซ้ำหลายครั้ง ผู้อาวุโสจึงลืมตาขึ้น ฉางหยวนจัดวางกำลังอย่างไร ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยใช้แส้ปัดชี้เพียงโต๊ะทราย ทุยที่ นำกำลังไปด้วยตัวเอง กองพลหลีเปิ้ล50 นายแฝงตัวอยู่ในตลาดตะวันตกแล้ว รอเพียงลิ่วหลางส่งข่าวออกมา ทุยที่จะพังประตูเข้าไปจับพวกมันทันที วงล้อมด้านนอก มีมือปราบปู้เหลียงเหลินของอำเภอฉางอัน100 กว่านายเฝ้าอยู่ทุกตรอก ส่วนตลาดตะวันตก ทหารเวรยามสามารถปิดตายทั้งสองประตูทุกเวลา กำแพงเหล็ก3 ชั้น การไล่ล่าครั้งนี้ไร้หนทางหนีรอดแม้แต่น้อย หญิงรับใช้วางตุ๊กตาดินเผาสีแดงทีละตัวอย่างรวดเร็วตามตำแหน่งที่แส้ปัดชี้ไปบนโต๊ะทราย หุ่นสีแดงโอบล้อมหุ่นสีดำเอาไว้แน่นหนาทันทีทันใด ลูกสุนัขป่าเหล่านี้ เข้าใจว่าปลอมตัวเป็นพ่อค้าสู้เธอ ใช้เงินซื้อคนในเมืองก็สามารถตบตาปิดฟ้าข้ามทะเลสำเร็จ หารู้ไหมว่า ตั้งแต่ต้นจนปลายนั้น พวกเรากำลังตกปลา ผู้วางแผนลงมือต่อเป้าหมายที่ไร้การป้องกัน ไร้เหตุผลที่จะไม่ชนะ ชายหนุ่มเก็บแส้ปัด เชิดคางเล็กน้อย เห็นชัดว่ามั่นใจยิ่งนัก ผู้อาวุโสรับคำดังอืมหนึ่งคราหลับตาลงอีกครั้ง ไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ เว้นระยะไม่นานนัก พลส่งสารผู้มีเสียงก้องกังวานวิ่งเข้ามา รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดของชุยลิ่วหลางกับชาวผู้เหยียน
สุนัขป่าผ่านร้านเครื่องอานม้าฝานจี้ บุกไปสี่แยกตะวันตกเฉียงเหนือ สุนัขป่าผ่านร้านแพรไหมหลูอี้ซิน เลี้ยวขวาเข้าตรอกโค้งเอ้อหุย สุนัขป่า ผ่านสะพานสามข้ามคูน้ำโกกทง เลี้ยวข้ามถนนข้างตอกซ้ายของตู่ลิ่วซู่
รับใช้ ถือเคียวไม้เลื่อนหุ่นดินสีดำไปตำแหน่งที่สอดคล้องไม่หยุดหย่อน เส้นทางเคลื่อนไหวของชาวผู้เยียนปรากฏต่อสายตาผู้รับผิดชอบทั้งสอง ขบวนพ่อค้านี้ กำลังออกห่างจากย่านคึกคัก เข้าใกล้ตู่ลิ่วซู่แถบตะวันตกเฉียงใต้ของตลาดตะวันตก ตู่ลิ่วซู่เป็นสถานที่ที่ตลาดตะวันตกใช้ประหารนักโทษ คนทำการค้ารังเกียจว่าอัปมงคล ส่วนใหญ่จะเลือกอยู่ไกลจากที่นี้ ดังนั้น รอบด้าน ผู้คนยิ่งมายิ่งน้อย ชายหนุ่มเอียงคอเล็กน้อย หัวหน้าสวี ละแวกนั้นมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้าง ด้านหลังขุนนางทั้งสองคือโต๊ะที่กองเต็มไปด้วยม้วนหนังสือตำราล้อมอยู่10 กว่าตัว ขุนนางระดับล่างหลายสิบคนต่างกำลังก้มหน้าง่วนอยู่กับงาน บัณฑิตวัยกลางคนค่อนข้างอ้วนคนหนึ่งได้ยินเสียงเรียกรีบวางม้วนหนังสือในมือลง วิ่งมาหน้าโต๊ะทรายสายตาของมันไม่ดีนัก จำต้องพิงขอบชะโงกตัวเข้าไปจึงค่อยมองเห็นตำแหน่งของตุ๊กตาสีดำหัวหน้าสวีคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งรีบตอบเหมือนท่องตำรา
ตรอกตะวันออกเฉียงเหนือหลุมบ่อน้ำมีน้ำขังสร้างโรงเก็บสินค้าไว้เพียง16โรง ด้านข้างติดคูน้ำกวงทง รัชศกไข้หยวนปีที่15เคยประสบฝนหนักน้ำเอ่อล้น สินค้าของพ่อค้าชาวหู3คนเสียหาย มูลค่า 5,000 ก้วน
ความจำของบุรุษผู้นี้น่าตื่นตะลึงยิ่ง ตอบได้ทันทีไม่สะดุดแม้เพียงน้อย ชายหนุ่มตัดบทคำพูดยาวเหยียดของมัน โรงเก็บของ16โรงนี้รอบๆมีทางออกหรือไม่
ไม่มีแต่ว่า
ในเวลานี้นี่เอง พลส่งสารวิ่งเข้ามาในตำหนักใหญ่อีกหยุดคำพูดมันอีกครั้ง
สุนัขบอเข้าโรงเก็บสินค้าปีก6ยังไม่ออกมา
ในวงเล็บ ชาวจีนกำหนดลำดับไล่เรียงตามชื่อเรียกฤกษ์ในแผนภูมิกิ่งฟ้า ได้แก่ ย่า อี ปิง ติง เทียบได้กับกขคงของไทย บรรยากาศในห้องถูกข่าวนี้ปลุกเร้า สายตาของทุกคนต่างจ้องมาที่โต๊ะทราย ที่นี่เอง ประกายตาชายหนุ่มเจิดจ้าในบันดล ถ่ายทอดคำสั่งให้ถือที่เตรียมลงมือ ให้ปู้เหลียงหลวนปิดกั้นด้านนอกโรงเก็บสินค้าทันที ห้ามทุกคนเข้าออกตลาดตะวันตก ทั้งสองประตูเตรียมพร้อมรับคำสั่ง คำสั่งสั้นเปลี่ยนพลังออกจากปากมัน ในน้ำเสียงแฝงแววลิงโลดที่ปิดบังไม่อยู่ ผลส่งสารจดคำสั่งออกจากตำหนักอย่างรวดเร็ว สองแขนของชายหนุ่มยันขอบโต๊ะทราย ร่างน้อมไปด้านหน้า มองตุ๊กตาดินเผาสีดำพลางพึมพำกับตัวเอง ข้ากลับจะรอดูว่า ลูกหมาโทเจียพวกนี้ มาเยือนฉางอัน
สวัสดีค่ะ พีชทีวีเป็นโปรเจกต์ที่นำเอาบทตัวอย่างเรื่องแรกของหนังสือเล่มที่น่าสนใจ
แท้จริงแล้ว คิดกระทำการใด ปริศนาหลายอย่างยังรอคำตอบอยู่นะคะ
มาคนที่มีเวลา
จะเป็นการปิดประตูตีแมวได้จริงหรือไม่
หลายคนน่าสนใจอยากฟินต่อ
ใครสนใจเวอร์ชัน e-books ของหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่
และพบกัน
episode หน้า สวัสดีค่ะ